<laughs> โธ่เอ้ย ทีมเต็งจากลีกเอิงฝรั่งเศส อะไรเนี่ยครับ อะไรครับเนี่ยแพ้ได้ไง แทนที่จะเป็นแกรนด์แคนยอน กรุงปารีส กลายเป็น <laughs> เตารีดพัง แพ้อะไรไม่แพ้ แพ้ทีมลานวัดวัดโบสถ์อย่าง อินเตอร์มิลานอุ่นเครื่องอย่างงี้ <laughs> อ่า เออ แพ้ตอนอุ่นเครื่องอ่ะ อืม มันต้องเอาใหม่ มันต้องปรับปรุงแล้วนะ แพ้ตอนอุ่นเครื่องนี้ไม่เป็นไรนะ แต่แพ้ตอนลีกเปิด แย่ อายเขาแย่เลย ถ้ามาแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อายเขายับ โอ้ <laughs> โอ้ พอละ พอละ ไม่ไหว บ๊ายบาย นอนละ นอนละ บ๊ายบายครับ นอนแล้ว บ๊ายบาย